สื่อมวลชนจากทุกสำนักนะคะ ดิฉันสสศนิวาร บัวบานนะคะสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะคะ วันนี้มาพร้อมกับเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชนนะคะ เรามาร่วมกันแถลงข่าวถึงความจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายพื้นที่ชุ่มน้ำสำหรับประเทศไทยนะคะ โดยพรรคประชาชนเองนะคะก็ได้ยื่นร่างพรบพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะ เข้าสภาไปแล้วตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม หลังจากเสร็จสิ้นการอภิปรายนโยบายรัฐบาลนะคะ ต้องบอกว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ค่ะในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำภาคกลางนะคะ โดยอย่างเช่น จังหวัดอยุธยา จังหวัดอ่างทองเนี่ยพรรคประชาชนเราเองก็ได้ลงพื้นที่ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็แถลงข่าวไปแล้วเมื่อวานนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องของพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่จะช่วยป้องกันน้ำท่วม เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ทำหน้าที่รับน้ำแต่ตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาค่ะจำนวนของพื้นที่ชุ่มน้ำได้ลดลงมากกว่าครึ่ง และพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยก็มีความเสื่อมโทรมไม่ได้รับการบริหารจัดการบำรุงรักษาหรือฟื้นฟูในทางที่ถูกนะคะ นอกจากพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของน้ำท่วมแล้ว พื้นที่ชุ่มน้ำก็ยังทำหน้าที่ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ ระบบนิเวศบริการ และก็เป็นแหล่งในการดูดซับคาร์บอนเป็นอย่างดีนะคะ พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมีศักยภาพในการดูดซับคาร์บอนได้ดีกว่าป่าบก 5-10 เท่าเลยทีเดียวนะคะ ในการลดโลกร้อน ต้องบอกว่า ประเทศไทยตอนนี้นะคะ ยังไม่มีกฎหมายพื้นที่ชุ่มน้ำโดยเฉพาะที่ผ่านมาเราใช้มติครม.กฎหมายป่าไม้ แล้วก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ แล้วก็พรบทรัพยากรน้ำนะคะ ดังนั้นค่ะเรายังขาดกรอบแล้วก็กลไกในการบริหารจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งมีระบบนิเวศที่ค่อนข้างเฉพาะตัว ทำให้ที่ผ่านมาการพัฒนาพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยเป็นไปด้วยความไม่รอบคอบรอบด้าน เราจะเห็นว่าในหลายพื้นที่พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยถูกทำลาย อย่างเช่น กรณีเวียงหนองหล่ม ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ในจังหวัดเชียงรายนะคะ ที่ล่มสลายจากโครงการพัฒนาแหล่งน้ำนะคะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของการกำหนดแล้วก็จำแนกประเภทของพื้นที่ป่าไว้หลายรูปแบบเนี่ยทำให้การประกาศพื้นที่อนุรักษ์ซ้อนทับกันหลายแหล่ง ก่อให้เกิดปัญหาในด้านการอนุรักษ์แล้วก็คุ้มครองพื้นที่ชุ่มน้ำทำให้มีพื้นที่ชุ่มน้ำอีกหลายแหล่งนะคะ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญค่ะ แม้ว่าประเทศไทยนะคะได้เข้าเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำหรืออนุสัญญาแรมซาตั้งแต่ปี 2541 แล้วเนี่ยแต่ว่าจนทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้มีกฎหมายที่อนุวัตการใช้ให้สอดคล้องกับอนุสัญญาดังกล่าวนะคะ ด้วยเหตุนี้ค่ะพรรคประชาชนจึงได้ร่างพรบพื้นที่ชุ่มน้ำขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ได้ยื่นเข้าสู่สภาเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อให้ประเทศไทยเรานะคะมีกฎหมายที่สอดคล้องกับการที่เราเป็นภาคีอนุสัญญาแรมซาแล้วก็เพื่อให้มีระบบการจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำตามหลักการของการพัฒนาที่ยั่งยืนอนุรักษ์แล้วก็ยับยั้งการสูญหายของระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำในประเทศไทยค่ะ โดยร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะจะใช้เป็นกรอบการบริหารจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งมีกลไกการดำเนินงานอันประกอบด้วยคณะกรรมการพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งชาติคณะกรรมการพื้นที่ชุ่มน้ำจังหวัด องค์กรชุมชนพื้นที่ชุ่มน้ำท้องถิ่นและกองทุนส่งเสริมอนุรักษ์และรักษาฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำค่ะ โดยคณะกรรมการพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งชาติเนี่ยจะทำหน้าที่กำหนดนโยบายและก็แผนการอนุรักษ์และก็ส่งเสริมการใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำอย่างยั่งยืนนะคะรวมถึงการจัดทำรายการพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งชาติด้วยความที่คณะกรรมการพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งชาติเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดแก้ไขเปลี่ยนแปลงและก็เพิกถอนพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะซึ่งต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราใช้มติครม.ในการเพิกถอนพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะเราก็เลยเสนอให้องค์ประกอบของคณะกรรมการพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งชาติเนี่ยมีส่วนประกอบของผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะด้านต่างๆนะคะอาทิเช่นด้านธรณีสันฐานวิทยาด้านอุทกวิทยามีนวิทยาหรือสัตววิทยานะคะพฤกษศาสตร์ซึ่งร่างพรบฉบับนี้เนี่ยเป็นการให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางชีวภาพกับระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะซึ่งต่างจากคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติภายใต้พรบทรัพยากรน้ำที่เราใช้อยู่กันในปัจจุบันนะคะส่วนองค์ประกอบของคณะกรรมการนะคะส่วนใหญ่จะมาจากผู้เชี่ยวชาญ กว้างๆอย่างเช่นด้านสิ่งแวดล้อมด้านเกษตรผังเมืองด้านอุตสาหกรรมเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะในร่างพรบฉบับนี้นะคะยังมีรายละเอียดอื่นๆที่เฉพาะเจาะจงกับพื้นที่ชุ่มน้ำมากกว่าพรบทรัพยากรน้ำที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะก็จะส่งผลให้การจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ โดยร่างฉบับนี้นะคะทางพรรคเราได้ร่วมหารือกับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานต่างๆนะคะทั้งภาคการศึกษา ภาครัฐ ภาคประชาสังคม องค์กรการพัฒนาระหว่างประเทศ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมที่ให้ข้อคิดเห็นในร่างฉบับนี้มาณที่นี้ด้วยนะคะ และหากท่านใดนะคะต้องการพิจารณาร่างฉบับนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทางพรรคเองนะคะสำรวจร่างกฎหมายพรรคประชาชน หลังจากที่สภาเนี่ยได้พิจารณาแล้วก็ได้นำขึ้นเว็บไซต์ เพื่อเปิดรับฟังความเห็นต่อไปค่ะ
ครับก็ผมพูนศักดิ์จันยปีนะครับ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน วันนี้ผมจะถือโอกาสมาอัปเดตให้กับท่านสื่อมวลชนได้รับทราบถึง ตัวร่างกฎหมาย ด้านสิ่งแวดล้อมที่ทางพรรคประชาชนได้นำเสนอไปตั้งแต่ปลายปี 2566 นะครับ ซึ่งในชุดแรกก็จะมี ร่างกฎหมาย 4 ร่างด้วยกัน ซึ่งทั้ง 4 ร่างนะครับก็ได้ เข้าสู่การพิจารณาของสภา และก็ มีณตอนนี้นะครับมีอยู่ 2 ร่าง ได้รับการพิจารณาเพื่อเข้าสู่ วาระ 2 และ 3 นะครับ ซึ่งก็ได้แก่ ร่างพรบอากาศสะอาด ซึ่งเราคาดว่าวันนี้นะครับคงจะมีข่าวดีที่ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนะครับได้ รับรองตัวร่างพรบฉบับนี้ในวาระ 2 และ 3 ในขณะเดียวกัน เราก็จะมีร่างกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะครับ ซึ่งทางสสกมลทัศน์ซึ่งเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนเช่นกัน ได้ร่างกฎหมาย ซึ่งเรามีชื่อย่อกันว่า PRTR นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่าง การ พิจารณาตัวร่าง รายมาตราหลังจากที่มีการรับ ร่างกฎหมายในวาระที่ 1 แล้ว แต่ส่วนอีก 2 ร่างกฎหมาย ซึ่งก็ได้แก่ร่างพรบ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ซึ่งทางท่านสสศนิวารท่านเป็นเจ้าของร่าง กับร่างพรบการบริหารจัดการขยะและ การ จัดการทรัพยากรนะครับ ซึ่งผมเป็นผู้ร่าง ซึ่งทั้งสองร่างนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ การพิจารณาเพื่อ รับหลักการในวาระที่ 1 ของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งถ้านับรวมแล้วก็เกือบจะ 3 ปีแล้วนะครับ ที่ทั้งสองร่างนี้นะครับไม่ได้รับเข้าสู่การพิจารณา ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเราเสียเวลาไปกับ เรื่องที่สำคัญ ที่ควรจะต้องได้รับการแก้ไขโดยเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหา climate change นะครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือการบริหารจัดการขยะที่เรามีปัญหากันอยู่ทุกวันนี้ ครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ ตอนนี้ ร่างทั้งสองนี้ยังไม่ได้เข้าสู่การพิจารณา ในขณะเดียวกันร่างพรบพื้นที่ชุ่มน้ำที่ทางท่านสส.ศนิวาร ได้ยื่นเข้าสู่สภานะครับก็จะเป็นร่างในเฟสที่2ของทางพรรคประชาชนซึ่งในร่างของเฟสที่2เนี่ยนอกจากตัวพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วนะครับก็จะมีพรบโรงงานซึ่งตัวนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงการพิจารณาในรายมาตราเช่นกัน และก็ ในส่วนของเฟสที่3เราก็จะมีการเตรียมร่างพรบเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเสีย นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเฟสที่ทางภาคประชาชนได้เตรียมชุดร่างกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยนะครับเราเลยถือโอกาสนี้มาอัปเดตข้อมูลให้กับทาง สื่อมวลชนและก็ประชาชนได้รับทราบด้วย